เยี่ยม การเสี่ยงโชคได้ผล มันเป็นสมบัติที่เหลือไว้โดยผู้ยิ่งใหญ่ตนนั้นจริงๆ ซื่อเฟิงรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากภายในใจ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้แสดงออกมาบนใบหน้า รักษาท่าทีสงบเงียบไว้ ต่อความตกใจและการสอบถามของฟาวส์ ซื่อเฟิงไม่ได้ให้คำตอบใดๆ เขาเพียงแค่แสดงรอยยิ้มลึกลับต่อฟาวส์ ท่านฟาวส์ผู้นับถือ ข้าสงสัยว่าข้าจะซื้อไอเทมเหล่านี้ได้หรือไม่ ซื่อเฟิงถามอีกครั้ง ฮึบางทีนี่ก็เป็นชะตากรรม ฟาวส์ถอนหายใจ แล้วเขาก็กล่าวว่า เนื่องจากเธอได้เลือกแล้ว เธอต้องใช้พลังนี้อย่างเหมาะสม รวมทั้งหมดคือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ตัวปลาทองคำสำหรับไอเทมทั้ง สาม ชิ้น ท่านฟาวส์ผู้นับถือ นี่คือปลาทองคำ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ตัว ซื่อเฟิงส่งปลาทองคำให้โดยได้รับไอเทมทั้ง สาม ชิ้นกลับมา เขาทำกำไรได้มหาศาลจากการแลกครั้งนี้ ที่จริงแล้ว ซื่อเฟิงไม่ได้คิดว่าช่อของเขาจะท้าทายฟ้าขนาดนี้หลังจากการเกิดใหม่ ในชีวิตก่อนหน้าของซื่อเฟิง หก ปีหลังจากที่อาณาจักรแห่งเทพเริ่มต้น เงาได้ค้นพบซากโบราณเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่สูญหายไปโดยนางเอิญ ยิ่งไปกว่านั้น เพื่อสำรวจซากโบราณที่สูญหายไปอย่างสมบูรณ์ พวกเขาได้สละทรัพยากรจำนวนมหาศาล อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่ได้รับสิ่งสำคัญใดๆจากการสำรวจนี้ สามารถหาได้เพียงหนังสือทองคำบนรูปปั้นเทพดาเท่านั้น ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ มันเป็นเพียงหนังสือที่ทำจากทองคำบริสุทธิ์ จึงไม่เน่าเปื่อยง่าย ที่บันทึกไว้ในหนังสือคือส่วนหนึ่งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมไปนาน ในขณะเดียวกัน หนึ่งในวลีภายในหนังสือมีชื่อมาวิส ในยุคโบราณนั้น มาวิสถูกเปรียบเทียบกับเทพ และเธอถูกเรียกว่าเทพแห่งแสงสว่าง เมื่อเทียบกับชายชราแปลกประหลาดฟาวส์ มาวิสแข็งแกร่งกว่ามาก นอกจากนั้นซื่อเฟิงไม่มีเงื่อนไขใดๆเกี่ยวกับว่ามาวิสคือใคร แม้จะเป็นเช่นนั้น ไอเทมที่เหลือไว้โดยผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานที่แข็งแกร่งกว่าฟาวส์มาก จะไม่ใช่ไอเทมธรรมดาแน่นอน ในขณะเดียวกันแบ็กกี้และโลลี่สโนยืนเงียบๆด้วยความสับสนขณะดูซื่อเฟิง พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมซื่อเฟิงจึงยินดีมากขนาดนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อฟังคำพูดของฟาวส์พวกเขารู้สึกเบาๆว่าพวกเขาได้ประโยชน์มากมายจากการแลกครั้งนี้ หนุ่มน้อย เมื่อเห็นว่าชะตากรรมได้ให้เราพบกัน ข้าขอเตือนเธอ อาวุธเวทมนต์ในมือเธอน่ากลัวมาก ภายในอาวุธเวทมนต์ถูกปิดฟังด้วยคำสาปของราชามังกรดำ ซึ่งแม้แต่ข้าก็จะไม่เผชิญหน้า คำสาปนี้แข็งแกร่งมาก และแม้ว่าหินโชคลาภจะกดขี่มัน ไม่ช้าเร็วเธอก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน ขณะที่เธอปล่อยให้อาวุธเวทมนต์ของเธอดูดซับพลังมากขึ้น เธอก็ทำให้คำสาปที่ถูกกดขี่ภายในอาวุธแข็งแกร่งขึ้นด้วย จำไว้ อาวุธเวทมนต์เป็นดาบสองคม ถ้าเธอต้องการได้รับพลังพิเศษ ความตั้งใจของเธอก็ต้องพิเศษเช่นกัน มิฉะนั้น พลังจะกลืนกินเธอทั้งหมด ไม่ช้าเร็ว บางทีนี่ก็เป็นชะตากรรมเช่นกัน แม้ว่าลมหายใจของมังกรสวรรค์จะเป็นเพียงไอเทมเศษส่วนก็ตาม มันก็ยังสามารถช่วยเหลือเธอในการต่อต้าน ผลย้อนกลับของอาวุธเวทมนต์ได้มากน้อยบางส่วน ถ้าเธอสามารถฟื้นฟูลมหายใจของมังกรสวรรค์ได้ให้สมบูรณ์ มันจะนำประโยชน์ที่ไม่คาดคิดมาให้เธอ จงพยายามให้มากขึ้น หนุ่มน้อย ระบบ quest หายาก ปลาทองคำอร่อย เสร็จสิ้น รางวัล สามแสน อี เอ็กซ์ พี ชื่อเสียงใน White River City เพิ่ม สิบ ซื่อเฟิงเพิ่มขึ้นเป็นเลเวล สิบสอง ทันที แสงสีทองห่อหุ้มบ่อกายของเขา ทันทีณตอนนั้น แสงสีทองก็ห่อหุ้มแบล็กกี้และโลลี่สโนเช่นกัน ทั้งสองถึงเลเวล สิบเอ็ด quest นี้ยอดเยี่ยมเกินไป มันให้ค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น อี เอ็กซ์ พี ทันที แบล็กกี้กล่าวด้วยความหลงใหล โลลิสโนก็พยักหน้า กล่าวได้รอยยิ้มว่า ข้าก็ได้รับ หนึ่งแสนสี่หมื่น อี เอ็กซ์ พี ด้วย ด้วยนี่ปาร์ตี้ซีโร่วิงของเราครองตำแหน่งที่ สาม อันดับแรกของ White River City ถ้าหากคนอื่นรู้เรื่องนี้เวิร์กช็อปซีโร่วิงของเราจะมีชื่อเสียง เราอาจจะมีชื่อเสียงมากกว่านั้น ผู้เล่นคนอื่นจากกลุ่มใหญ่อาจจะตกตาลึงไปเลย พวกเฮลตาของมาเชลยูเนียนจะเสียใจที่กลายเป็นศัตรูกับเราไป ครั้งต่อไปที่เราพบพวกมัน ข้าจะสอนพวกมันให้เป็นบทเรียน ความมั่นใจเกี่ยวกับอนาคตเต็มไปในหัวใจของแบล็กกี้ ตอนนี้เลเวลของเขาสูงมากและอุปกรณ์ของเขายอดเยี่ยม แม้แต่เขาจะเจอผู้เชี่ยวชาญหลายคนจากมาเชลยูเนียน เขาก็ยังสามารถฆ่าพวกเขาทั้งหมดได้ ขณะที่แบล็กกี้จินตนาการ หุบเขาสตาร์ดิว่าได้หายไปอย่างสมบูรณ์ เหลือเพียงห้องน้ำสีดำที่เงียบงันรอบๆพวกเขา พี่เฟิง ชายชราแปลกประหลาดตนนั้นดูตกใจมากเมื่อกี้ เธอได้อะไรจากเขามั่ง ไม่มีอะไรมาก ข้าได้ไอเทมระดับลำนานเศษส่วน ลมหายใจของมังกรสวรรค์ ไม้เท้าระดับ epic การ์ดของมาวิส และแหวนระดับ Secret Silver แหวนแห่งศักดิ์ศรี ซื่อเฟิงแบ่งปันข้อมูลของไอเทมทั้งสองกับอีกสองคน